I know you told your friend you're not okay.
เทโจขอบคุณอังกัสและจะรีบไปพบฟาเต้อังกัสสีหน้าเศร้าเทโจวิ่งมาโบกรถสามล้อพอรถจอดเป็นจัสมินที่ลงรถมาหาเทโจถามว่ามาทำอะไรที่นี่โดยโกหกครอบครัวขอให้บอกว่ามีเรื่องอะไรและขอให้ไว้ใจเธอเทโจจำได้ว่าจัสมินคุยกับฟาเต้เธอบอกให้จัสมินโทรหาฟาเต้จากโทรศัพท์ของเธอเธอต้องการจะพบเขาจัสมินโทรบอกฟาเต้เมื่อถูกถามว่าที่ไหนเธอให้เขาไปพบเทโจที่ด้านหลังโกดังเก็บของฟาเต้ตกลงที่จะไปสงสัยว่าทำไมเทโจต้องการจะพบเขาหรือว่าเทโจอาจจะเปลี่ยนการตัดสินใจหลังได้อ่านจดหมายสงสัยว่าเธอจะยกโทษให้เขาหรือไม่ครอบครัวสินทูกำลังยุ่งกับการเตรียมงานแต่งงานรูปี้ยังกังวลกับคำพูดของโหนดาดีให้ความมั่นใจกับรูปี้ว่าคำทำนายนั้นจะไม่เกิดขึ้นจัสมินขอเคลียร์ความเข้าใจของเธอกับฟาเต้เธอต้องการจะให้ฟาเต้และเทโจมีความสุขเทโจอย่าได้เสียเวลาให้รีบไปขึ้นรถสามล้อไปหาเขาก่อนไปเธอก็กอดเทโจเทโจสับสนว่าจะไว้ใจใครดีอังกัสรู้สึกกระวนกระวายใจเมื่อนึกถึงข่าวการตั้งครรภ์ของเทโจหมอโทรหารูปี้เพื่ออัปเดตรายงานล่าสุดแจ้งว่าเขาสบายดีกำลังจะพูดถึงรายงานของเทโจว่าเธอท้องแต่ว่าการสื่อสารขาดหายทำให้ไม่ทราบประโยคสุดท้ายที่หมอพูดทำให้รูปี้จึงไม่ได้ยินเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของเทโจสาธิตถามอภิรัตน์ว่าเทโจอยู่ที่ไหนกังวลว่าเธออาจจะไปไม่ถึงสถานที่จัดงานทันเวลาอภิรัตน์รับปากเขาจะไปรับเธอมาสาธิตพยายามติดต่อจัสมินรู้สึกกังวลเมื่ออีกฝ่ายก็ไม่รับสายมาฮานเลิฟลี่สวิตตี้เข้ามาเพราะว่าอยู่ฝ่ายเจ้าบ่าวรูปี้ถามมาฮานว่าอังกัสอยู่ที่ไหนมาฮานบอกให้อดใจรอเขากำลังจะเตรียมรายการพิเศษให้ทุกคนรูปี้พยายามติดต่ออังกัสแต่เขาไม่รับสายยิ่งทำให้รูปี้กังวลอภิรัตน์แปลกใจว่าทำไมทั้งอังกัสเทโจถึงได้ใช้เวลานานเทโจขอให้จัสมินไปด้วยจัสมินกล่อมให้เทโจไปคนเดียวบอกให้ไม่ต้องกังวลฟาเต้อยู่ที่นั่นส่วนเธอก็จะจัดการกับทุกคนที่อยู่ทางบ้านในขณะเดียวกันชายชุดดำที่ปิดหน้ามาถึงโกดังซึ่งจัสมินขอให้ฟาเต้มาพบเทโจที่นี่เขาเดินถือแกลลอนน้ำมันเข้ามาสาดน้ำมันไปทั่วบริเวณและผนังมาฮีบอกซิมรันว่าเธอได้ยินฟาเต้คุยกับจัสมินทางโทรศัพท์และฟาเต้ไปพบเทโจกรูปีคูชเบียก็กังวลใจเมื่อรู้ว่าฟาเต้ไปพบเทโจ พวกเขาไม่ต้องการจะสร้างปัญหาในการแต่งงานของเทโจ คูชเบียพยายามโทรหาฟาเต้แต่เขาก็ไม่รับสายครูปีขอให้บรูโซไปพาฟาเต้มาบรูโซตกลงและรีบพาไปเทโจนั่งในรถสามล้อพบมือถือของจัสมินในรถยนต์โดยไม่ได้สังเกตก็ถือไว้จนเมื่อถึงโกดังเธอต้องการจะโทรหาฟาเต้เธออ่านข้อความของอัมริกที่ส่งจากโทรศัพท์ของฟาเต้ถึงจัสมินตกใจที่เขาระบุว่าเขาจะกลับมาพบกับจัสมินหลังการแต่งงานของเทโจโดยที่เทโจไม่รู้ว่าอัมริกเป็นคนส่งข้อความนั้นเทโจบอกว่าฟาเต้จะต้องให้คำตอบกับคำถามของเธอเขากับจัสมินกำลังเล่นเกมอะไรกับเธอเทโจเริ่มเรียกหาฟาเต้โดยที่ด้านนอกชายลึกลับชุดดำก็ล็อกกุญแจโกดังเอาไว้รูปี้ติดต่ออังกัสไม่ได้สาธิตถามเขารูปี้บอกเขารู้สึกเหมือนจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นอภิรัตพารูปี้ให้นั่งลงถามว่าเกิดอะไรขึ้นรูปี้ก็ถามว่าทำไมเทโจยังไม่กลับมาอภิรัตบอกเขาจะไปพาเธอกลับมาฝ่ายเทโจสัมผัสถึงกลิ่นน้ำมันก็ตกใจ ส่วนครอบครัวฟาเต้คูชเบียบอกก็จะไปที่นั่นเพื่อจะตรวจสอบว่าฟาเต้คงไม่ป่วนงานแต่งงานที่นั่นอีกครูปีจะไปด้วยกับเขารถจี๊ปของฟาเต้เสียระหว่างทางเขาลงจากรถวิ่งไปตามถนนเพื่อจะไปพบเทโจอังกัสเปิดเผยใบหน้าเขาเอ่ยขอโทษเทโจคิดที่จะไปบอกฟาเต้ว่ากำลังจะอุ้มลูกของเขาจากนั้นก็แต่งงานกับฟาเต้คิดที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่มีทางถ้าเทโจเป็นของเขาไม่ได้เธอก็เป็นของคนอื่นไม่ได้เช่นกันเขาจุดไม้ขีดไฟขึ้นมาและโยนลงพื้นไฟวิ่งไปตามพื้นเทโจวิ่งมาจะออกไปทางหน้าโกดังไฟลุกท่วมทางออกไว้เทโจตกใจที่เห็นไฟลุกทั่วบริเวณสาธิตและรูปี้กังวลเป็นห่วงเทโจรูปี้นั่งกุมหน้าอกอยากที่จะเจอเทโจมาหานรับสายและแยกออกไปคุยด้านนอกกลับมาบอกว่าอังกัสกำลังเดินทางมามาฮันถามอภิรัตว่าเทโจอยู่ไหนเขาก็บอกว่าโทรหาทั้งจัสมินเทโจแต่ไม่มีใครรับสายเทโจติดอยู่ในกองไฟตะโกนขอความช่วยเหลือฟาเต้มาพบจัสมินกำลังโบกรถแท็กซี่ถามว่าเทโจอยู่ที่ไหนจัสมินบอกเทโจไปพบเขาแล้วเขามาทำอะไรที่นี่แล้วรถอยู่ที่ไหน ฟาเต้บอกรถของเขาเสียทั้งคู่ก็รีบขึ้นรถแท็กซี่ไปเพื่อไปหาเทโจไฟล้อมรอบเทโจเทโจก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือในขณะที่อังกัสนอนเปิดเพลงฟังในรถบอกว่าจะไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเทโจเรื่องราวของฟาเต้เทโจได้จบลงแล้วที่นี่ Happy Ending ตะวันลับขอบฟ้าแล้วฟาเต้และจัสมินมาถึงถนนด้านหน้าโกดังเมื่อลงจากรถฟาเต้ก็ถามจัสมินว่าให้จดหมายกับเทโจแล้วหรือจัสมินบอกว่าเขาให้เธอส่งจดหมายนั้นหลังการแต่งงานฟาเต้สงสัยถามว่าทำไมจัสมินบอกไม่ใช่เวลาที่จะคุยเรื่องนี้ให้รีบเข้าไปพบเทโจเธอสังเกตเห็นเทโจหนักใจตั้งแต่เช้าให้รีบไปพบเธอบางทีเธออาจจะเปลี่ยนใจไม่แต่งงานกับอังกัสจัสมินก็ยื่นจดหมายคืนให้เขาให้เขาเป็นคนมอบให้เทโจเองฟาเต้เดินเข้าไปข้างในจัสมินจะโทรบอกเทโจเพิ่งเห็นว่าเป็นมือถือของเทโจฟาเต้เข้ามาในโกดังตกใจที่เห็นควันไฟเต็มไปหมดตะโกนเรียกเทโจและถีบประตูจัสมินได้ยินเสียงฟาเต้จึงรีบวิ่งเข้าไปข้างในทั้งคู่เห็นเทโจอยู่ท่ามกลางเปลวไฟก็พยายามพังประตูตะโกนเรียกเทโจเทโจเห็นจัสมินและฟาเต้จึงจำช่วงเวลาล่าสุดที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเธอเข้าใจพวกเขาผิดท่อนไฟก็ตกลงมาใส่เธอเธอก็ล้มลงตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ห้ามฟาเต้และจัสมินไม่ให้เข้าไปข้างในสองครอบครัวมาถึงก็ตะโกนเรียกเทโจจัสมินบอกเธอพาเทโจมาที่นี่เพราะต้องการพบฟาเต้ก่อนแต่งงานเทโจจะไม่เป็นอะไรตำรวจนำเครื่องประดับที่ถูกเผาของเทโจออกมาอังกัดยิ้มโดยไม่มีใครสังเกตเห็นแต่เขาก็ทำเป็นเจ้าบ่าวผู้โชคร้ายที่สูญเสียภรรยาและบอกว่านี่คือเครื่องประดับของพวกเขามีคนบอกว่าไม่มีใครรอดชีวิตจากอุบัติเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ฟาเต้และทุกคนร้องไห้ออกมาฟาเต้ร้องไห้ตะโกนเรียกเทโจหกเดือนต่อมาฟาเต้ฝันว่าได้อยู่กับเทโจเขาตื่นตกใจตะโกนเรียกเทโจเขาร้องไห้เมื่อนึกถึงเธอเขาคิดว่าทำไมเทโจถึงได้ทิ้งเขาไว้ตามลำพังแล้วเขาจะอยู่ได้อย่างไรโดยไม่มีเธอเขามองรอบห้องของเขาที่มีรูปและโปสเตอร์ของเทโจ ทางด้านจัสมินอ่านข้อความของฟาเต้สำหรับเทโจแล้วยิ้มครอบครัวกังวลเป็นห่วงฟาเต้ที่ไม่ยอมออกจากห้องหรือพูดคุยกับใครหลังการตายของเทโจมาฮีมาหาฟาเต้แนะนำให้เขาเดินหน้าต่อไปฟาเต้บอกเขาไม่สามารถจะลืมเทโจและดำเนินชีวิตต่อไปได้กรูปีบอกว่าฟาเต้ปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเทโจตายแล้วเขาวางรูปภาพเทโจไว้เต็มห้องไม่อนุญาตให้ใครเอาออกไปมาฮีมาหาฟาเต้บอกให้เขาเดินหน้าต่อไปเพราะเทโจไม่กลับมาแล้วเธอตำหนิเขาที่ไม่ดูแลตัวเองฟาเต้บอกเขาไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากเทโจไม่เช่นนั้นเขาก็ต้องตายเขาลืมเทโจไม่ได้จัสมินไม่ยอมเอาเสื้อผ้าเข้าของของเทโจออกจากห้องเธอจะเก็บไว้เป็นความทรงจำเลิฟลี่บอกเราควรจะให้ของทั้งหมดนี้เป็นของบริจาคทานจัสมินบอกทุกอย่างนั้นจะอยู่ที่นี่เท่านั้นเธอบอกให้เลิฟลี่ทำอาหารจานโปรดของเทโจจัสมินมองรูปภาพของเธอและเทโจเธอจูบมันบอกว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เทโจต้องการฟาเต้ตัดสินใจที่จะเติมเต็มความฝันของเทโจด้วยการจัดการความเข้าใจผิดของทั้งสองครอบครัวจัสมินบอกรูปี้ว่าไม่ควรจะเอาข้าวของเทโจออกจากห้องรูปี้บอกเป็นเวลาหกเดือนแล้วที่เทโจเสียชีวิตเขาไม่อยากจะผูกมัดเธออยากจะให้เธอมีความสุขนักบวชให้เอาทรัพย์สินของเทโจออกไปข้างนอกเขาเองก็ไม่ได้มีความสุขแต่เทโจจะเศร้าเมื่อรู้ว่าเขายังเศร้าอยู่พวกเขาจะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อความสุขของเทโจที่โต๊ะอาหารฟาเต้ขอให้ครอบครัวเขาไปหาครอบครัวซินทูโดยลืมความบาดหมางของพวกเขาเพื่อเห็นแก่เทโจที่เธอต้องการจะให้สองครอบครัวรวมเป็นหนึ่งฟาเต้ก็เตือนพวกเขาถึงความดีทั้งหมดที่เทโจทำเพื่อพวกเขาทั้งหมดถามว่าทุกคนจะไปกับเขาไหมเขาถามว่าทุกคนคงจะลืมเขาเหมือนกันถ้าเขาตายคูชเบียร์กับกรูปีตะโกนไม่ให้พูดแบบนั้นคูชเบียร์บอกพวกเขายังไม่ลืมเทโจแต่พวกเขาไม่ต้องการจะสร้างปัญหาใดๆที่จะทำให้เทโจเสียใจฟาเต้พยายามอย่างมากที่จะโน้มน้าวพวกเขาจัสมินบอกกับรูปี้ว่าเธออยากเห็นเทโจมีความสุขและแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเธอ เธอคุกเข่ายกมือไหว้ขอโทษรูปี้ที่เธอไม่เคยให้ความสุขกับเทโจเลย อยากจะบอกเทโจว่ารักเธอมาก เทโจมีความหมายแต่มันก็สายเกินไป ไม่ทันที่บอกเทโจว่าเธอรักเทโจ อยากกลับใจ ในความผิดพลาดของตัวเองขอให้รูปี้ยกโทษให้กับตัวเธอด้วยรูปี้ประคองจัสมินขึ้นบอกมันสายไปแล้วให้จัสมินไปช่วยสาธิตทำงานบ้านเพราะเราจะต้องเตรียมตัวทำพิธีวันพรุ่งนี้เขาไม่อยากจะให้ใครคิดถึงเทโจและร้องไห้เพราะเทโจเป็นตัวแทนของความสุขเราจะต้องเดินหน้าต่อไปจัสมินพยักหน้าและทุกคนก็ปาดน้ำตาทิ้งรูปี้บอกเขาจะดำเนินเรื่องการเลือกตั้งต่อไปเพื่อไม่ดูหมิ่นความปรารถนาของเทโจอภิรัตน์บอกพวกเขาจะต้องชนะการเลือกตั้งและโต้ตอบคนที่ทำให้เทโจต้องอับอายจัสมินคิดว่าสองครอบครัวจะไม่มีวันคืนดีกัน ดึกแล้วคูชเบียร์ก็นั่งดูดอกไม้ที่สนามหน้าบ้านฟาเต้มาหาคูชเบียร์ไม่นานกรูปีก็เดินตามฟาเต้มาฟาเต้บอกว่าเขาต้องการที่จะเอามันออกแต่เทโจบอกว่าดอกไม้จะบานถ้าพวกเราให้ความรักด้วยน้ำเทโจจะรู้สึกเศร้าหากพวกเราไม่คืนดีกันกับครอบครัวซินทูและทำตามความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอกรูปีก็เสริมว่าเทโจสละความสุขเพื่อเรามามากเราจะให้ความสุขคืนแก่เธอบ้างไม่ได้หรืออีโก้นั้นมันสำคัญกว่าความสัมพันธ์หรืออย่างไรคูชเบียก็ยังคงนั่งเงียบฟาเต้บอกเขาจะไปที่นั่นในวันพรุ่งนี้เช้าและกลับขึ้นห้องไปวันต่อมาครอบครัวสินทูนั่งอยู่หน้ารูปเทโจพร้อมพวงมาลัยและรำลึกถึงเธอรูปี้และฟาเต้นั่งตรงข้ามกันอภิรัตโกรธเมื่อเห็นฟาเต้มาหานก็หยุดเขาฟาเต้ถามว่าพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างสาธิตบอกพวกเขาจะอยู่ได้อย่างไรหลังจากสูญเสียลูกสาวไปแต่พวกเขาต้องมีชีวิตอยู่เธอถามว่าครอบครัวเขาไม่มาด้วยหรือทันใดนั้นครอบครัวฟาเต้ก็มาถึงทุกคนหันไปมองฟาเต้ก็ขอบคุณครอบครัวของเขาครอบครัวฟาเต้ไหว้รูปถ่ายเทโจแล้วนั่งลงกรูปี้บอกว่าเทโจจะมีความสุขที่ได้เห็นพวกเราอยู่ด้วยกันเทโจจะอยู่กับพวกเราตลอดไปจาสมินบอกกับทุกคนว่าอย่าร้องไห้เพราะว่าเทโจนั้นไม่ต้องการเธอบอกให้ทุกคนหลับตาภาวนาฟาเต้บอกว่าเทโจจะต้องมีความสุขในขณะที่ตอนนี้สองครอบครัวได้คืนดีกันแล้วฟาเต้ก็จินตนาการว่าเทโจใส่ชุดขาวนั่งถัดจากเขาบอกว่าเธอมีความสุขที่เขาสามารถทำให้สองครอบครัวรวมเป็นหนึ่งเดียวเขาได้ทำในสิ่งที่เธอต้องการแล้วตอนนี้เธอควรจะจากไปแล้วเธอก็บายบายเขา ฟาเต้ยกมือเรียกเธอทุกคนก็ตกใจหันไปมองฟาเต้ฟาเต้ก็ลุกออกไปจากที่นั่นอัมริกก็พาจัสมินออกมาด้านนอกบอกเขาต้องการจะพบเธอถามว่าเธอไม่อยากจะคุยกับเขาหรือว่าคิดถึงเขาหรือจัสมินบอกเธอคิดถึงเขามากแต่เขาก็รู้สถานการณ์ครอบครัวของเราทั้งสองอัมริกบอกเขาไม่อยากอยู่ห่างจากเธอมันยากสำหรับเขาจัสมินขอบคุณเขาและขอให้เขายกโทษให้สำหรับความผิดพลาดเธอในอดีตอัมริกบอกให้ลืมอดีตเดินหน้าแล้วเริ่มต้นใหม่จัสมินก็เห็นด้วยแต่อัมริกก็บอกว่ามันไม่ง่ายที่จะโน้มน้าวพ่อจัสมินบอกแล้วเราจะทำอย่างไรดีเราจะต้องเจอกันลับๆล่อๆต่อไปเรื่อยหรือถ้าเกิดพ่อเขาไม่ตกลงเราก็จะต้องหาทางออกอื่นเธอไม่อยากจะอยู่โดยไม่มีเขาอัมริกก็กังวลเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งที่จะใกล้เข้ามาจัสมินบอกมันไม่สำคัญเมื่อทั้งสองครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวแล้วอัมริกถามจัสมินว่าเขายังไปที่เทโจเสียชีวิตอยู่หรือไม่จัสมินก็ตอบว่าใช่มันไม่ง่ายเลยที่เธอจะลืมเทโจอัมริกก็บอกว่าตำรวจสอบสวนคดีนี้ปิดคดีโดยระบุว่าเป็นอุบัติเหตุเนื่องจากไฟฟ้าลัดวงจรอัมริกหันมาให้สัญญากับจัสมินเขาจะมารับเธอเร็วๆนี้ ฟาเต้กำลังขับรถจี๊ปของเขานึกถึงเทโจเขาหยุดรถร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อนึกถึงการตายของเธอเขาตะโกนเรียกเทโจทั้งน้ำตาห่างออกไปหลายไมล์ในลอนดอนธัญญากำลังเสิร์ฟชากาแฟให้เครื่องดื่มในร้านด้วยความคล่องแคล่วธัญญาเสิร์ฟกาแฟให้เธอเธอก็ขอบคุณธัญญาเป็นภาษาฮินดีเจ้าของร้านชมธัญญาบอกว่าธุรกิจของเธอมีกำไรธัญญาติดตลกขอขึ้นเงินเดือนส่วนฟาเต้ดูแลย่าวัดความดันคุยกับย่าให้ควบคุมอาหารเดินมาคุยกับครูปีในครัวบอกแม่ว่าเขาไม่สามารถลืมรอยยิ้มของเทโจเขาอยากให้เทโจกลับมาครูปีบอกเธอรู้ว่าเขาต้องการดูแลทุกคนเหมือนเทโจฟาเต้กล่าวด้วยความเสียใจที่เขาไปไม่ทันเวลาส่วนทางด้านธัญญาชวนเพื่อนๆจัดปาร์ตี้เพราะชีวิตครั้งหนึ่งเราจะต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่ฟาเต้เปิดตู้เสื้อผ้าเห็นชุนรีของเทโจเขาจำช่วงเวลาของเธอและเขาน้ำตาก็ไหลอาบแก้มเมื่อนึกถึงเธอส่วนอีกด้านหนึ่งธัญญากำลังใช้ชีวิตอย่างอิสระในลอนดอนเพื่อนของเทโจถามเกี่ยวกับครอบครัวของเธอแต่ธัญญาก็บอกไม่มีใครอยู่ในชีวิตของเธอจัสมินบอกสาธิตทำขนมให้เธอดูปี้ถามว่าจะไปไหน จัสมินบอกอัมริกจะพาเธอไปหาครอบครัวเขาเพื่อจะพาเธอกลับบ้านรูปี้บอกครอบครัวนั้นยังไม่ให้อภัยเธอส่วนอัมริกกำลังโน้มน้าวคูชเบียร์ที่จะนำจัสมินกลับมาคูชเบียร์ไม่พอใจบอกจัสมินจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเขาจะไม่ให้อภัยเธอฟาเต้บอกให้ใจเย็นๆนี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะพูดมาฮีถามอัมริกว่าทำไมเขาถึงต้องการที่จะนำปัญหานั้นมาในบ้านหลังนี้อัมริกบอกเพราะว่าเธอเป็นภรรยาของเขาเขาจะเป็นคนพาเธอมาจัสมินบอกรูปี้ว่าเธอจะไปอยู่กับอัมริกไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามรูปี้บอกพรุ่งนี้ผลเลือกตั้งก็ออกมาแล้วอภิรัตหวังว่าเราจะไม่แพ้การเลือกตั้งเพราะเธอรูปี้บอกเราจะไม่มีความสุขแม้ว่าเราชนะเพราะไม่มีเทโจจึงไม่มีความหมายเสียดายที่เทโจไม่ได้อยู่กับพวกเขาด้วยจัสมินบอกพวกเขาว่าเธอจะไปและไม่มีใครหยุดเธอได้ธัญญาไปปาร์ตี้กับเพื่อนในคลับแห่งหนึ่งอังกัสอยู่ที่นั่นกับเพื่อนๆในขณะเต้นรำเขาเห็นธัญญาถึงกับตกใจมากเขาไม่เชื่อว่าเทโจยังจะมีชีวิตอยู่เขาไปที่ห้องน้ำล้างหน้าคิดว่าเขาคงจะคิดมากไปคนในบาร์คงอาจจะแค่หน้าตาเหมือนเทโจเขากังวลว่าถ้าเป็นเทโจความจริงจะเปิดเผยดังนั้นเขาจะต้องค้นหาว่าเธอคือเทโจหรือไม่ฝ่ายธัญญาพาเพื่อนๆออกไปด้วยกันทุกคนขึ้นรถไปอังกัสก็ติดตามพวกเขาคิดกับตัวเองว่าเขาจำเป็นจะต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของธัญญาอังกัสติดตามพวกเขาคิดกับตัวเองว่าเขาจำเป็นจะต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับรูปลักษณ์ของหญิงที่หน้าตาเหมือนเทโจเขาจำเป็นจะต้องค้นหาว่าเธอคือใคร
As you fade away. As you fade away.